พราหมณ์ มีอยู่ที่สมณพราหมณ์พวกหนึ่งสำคัญกลางคืนที่ยังเป็นกลางคืนอยู่แท้ๆว่ากลางวัน สำคัญกลางวันที่ยังเป็นกลางวันอยู่แท้ๆว่ากลางคืน เรากล่าวอย่างนี้ว่าเพราะสมณพราหมณ์เหล่านั้นยังอยู่ด้วยความหลง พราหมณ์ส่วนเราย่อมสำคัญกลางคืนแท้ๆว่ากลางคืน ย่อมสำคัญกลางวันแท้ๆว่ากลางวัน พราหมณ์ บุคคลเมื่อจะเรียกให้ถูกควรเรียกเราว่าสัตว์ผู้มีความไม่หลงเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้วในโลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่คนเป็นอันมากเพื่อความสุขแก่คนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่ชนชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พราหมณ์ความเพียรเราได้ปรารภแล้วไม่ย่อหย่อน สติตั้งมั่นไม่ฟั่นเฟือนกายสงบระงับแล้วไม่ระส่ำระสายจิตตั้งมั่นมีอารมณ์แน่วแน่ พราหมณ์ เรานั้นสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารเพราะวิตกวิจารสงบไป มีปีติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะและเสวยสุขด้วยกายเพราะปีติสิ้นไปบรรลุทุติยฌานที่พระอริยสาวกทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่ด้วยอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข บรรลุจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เรานั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้มน้อมจิต ไปเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ เรานั้นย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากคือระลึกชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้าง ห้าชาติบ้างสิบชาติบ้างยี่สิบชาติบ้างสามสิบชาติบ้างสี่สิบชาติบ้างห้าสิบชาติบ้างร้อยชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้าง ตลอดสังวัตตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดวิวัตตกัปเป็นอันมากบ้างตลอดสังวัตตวิวัตตกัปเป็นอันมากบ้างว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้นแม้ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้เราย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยประการฉะนี้พราหมณ์วิชาที่หนึ่งนี้แล เราได้บรรลุแล้วในปฐมยามแห่งราตรีกำจัดอวิชชาเสียได้วิชชาก็เกิดกำจัดความมืดเสียได้ความสว่างก็เกิดขึ้น เหมือนเมื่อบุคคลไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อนมีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงอยู่ฉะนั้น เรานั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่น ถึงความไม่หวั่นไหวอย่างนี้ โนบน้อมจิตไปเพื่อรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย เรานั้นเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบัติเลวประณีตมีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทรามได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ร่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เขาเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เขาเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้ เรานั้นย่อมเห็นหมู่สัตว์กำลังจุติ กำลังอุบัติเลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ร่วงจักษุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยประการฉะนี้พราหมณ์วิชาที่สองนี้แลเราได้บรรลุแล้วในมัชฌิมยามแห่งราตรี กำจัดอวิชชาเสียได้ วิชชาก็เกิด กำจัดความมืดเสียได้ความสว่างก็เกิด เหมือนเมื่อบุคคลไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อน มีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงอยู่ฉะนั้น เรานั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ โนบน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานี้อาสวะ นี้อาสวะ สมุทัยนี้อาสวะนิโรธนี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อเรานั้นรู้เห็นอย่างนี้จิตก็หลุดพ้น แม้จากกามาสวะแม้จากภวาสวะแม้จากอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็มีญาณว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีพราหมณ์วิชชาที่สามนี้แลเราบรรลุแล้วในปัจฉิมยามแห่งราตรี กำจัดอวิชชาเสียได้แล้ววิชชาก็เกิดกำจัดความมืดเสียได้แล้วความสว่างก็เกิดเหมือนเมื่อบุคคลไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อนมีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงอยู่ฉะนั้น พราหมณ์ บางคราวท่านจะพึงมีความดำริอย่างนี้ว่า แม้วันนี้พระสมณโคดมยังไม่ปราศจากราคะ ยังไม่ปราศจากโทสะยังไม่ปราศจากโมหะ แน่นอนเพราะฉะนั้น จึงยังเสพเสนาสนะอันสงัดทั้งที่เป็นป่าและเป็นป่าเปลี่ยวอยู่อย่างนี้ อยู่ดังนี้พราหมณ์ข้อนี้ท่านอย่าเห็นอย่างนั้นเลยเราเห็นอำนาจประโยชน์สองอย่าง คือความอยู่เป็นสุขในปัจจุบันของตนหนึ่ง อนุเคราะห์ประชุมชนผู้เกิดภายหลังหนึ่งจึงเสพเสนาสนะอันสงัดที่เป็นป่าและเป็นป่าเปลี่ยว ชานุโสนิพามกราบทูลว่าประชุมชนผู้เกิดณภายหลังเป็นอันท่านพระโคดมอนุเคราะห์อยู่แล้ว เพราะท่านเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์น่าจับใจยิ่งนักเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืด